สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องMadamJaneนะคะ วันนี้เอาใจคนรักสุขภาพกันค่ะ เรามาทำขนมปังข้าวโอ๊ตธัญพืชกันนะคะ และสูตรนี้ก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องนวดแป้ง และใช้แค่น้ำเท่านั้นเองนะคะ ดูเนื้อสัมผัสค่ะ นุ่มมากๆเลยค่ะ และส่วนผสมก็มีไม่มากเลยค่ะ สำหรับสูตรจะวางไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปนะคะ ตรงคำอธิบายค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ สูตรนี้จะใช้น้ำอุ่นเท่านั้นค่ะ ที่เป็นของเหลว ใช้น้ำอุ่นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราจะผสมยีสต์ก่อนนะคะ ให้ยีสต์ทำงานก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สองช้อนชา และยีสต์ผง ยีสต์ผงจะใช้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชา กับอีกครึ่งช้อนชา ก็คือครึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะจะเท่ากับ สาม ช้อนชาค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เราจะพักยีสต์ให้ยีสต์เขาทำงาน สิบ นาทีนะคะ ระหว่างรอเราไปเตรียมในส่วนของธัญพืชกันค่ะ ใช้ข้าวโอ๊ต หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ในส่วนของงาใช้งาดำหรืองาขี้ม่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้มีงาขี้ม่อนค่ะ ใช้งาขี้ม่อน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยงาขาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เมล็ดฟักทอง สองช้อนโต๊ะ เมล็ดทานตะวัน สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ใช้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กรัมนะคะ คนคลุกเคล้าเสร็จแล้วเรามาดูยีสต์กันค่ะ ว่ายีสต์เราขึ้นฟูแบบนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปผสมเลยค่ะ เทน้ำอุ่นที่ผสมยีสต์ลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนคนๆนะคะ สูตรนี้ดีเลยค่ะ ไม่ต้องนวดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คนให้ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พักแป้งไว้นอกตู้เย็นค่ะ อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิบ้านเราก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศานะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง เขาจะขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นสองเท่าแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปใส่ในพิมพ์กันค่ะ ใช้แป้งโรยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ติดและง่ายต่อการขึ้นรูปค่ะ นี่ค่ะ ครึ่งๆออกมาแบบนี้ เนื้อแป้งค่อนข้างแน่นไม่ติดมือค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งออกเป็นสองก้อนนะคะ วันนี้เรามีสองพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วโรยด้วยข้าวโอ๊ตค่ะ เดี๋ยวเราจะกลิ้งแป้งให้ข้าวโอ๊ตติดแป้งนะคะ และสำหรับพิมพ์ที่ใช้ ถ้าเพื่อนๆมีแบบนอนสติ๊กก็ไม่ต้องทาไขมันนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องทาไขมัน เช่นเนยหรือน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วโรยด้วยข้าวโอ๊ตหรือธัญพืชอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปอีกก้อนหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่า อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าอบกันเลยค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าอบกันเลยค่ะ ต้องวอร์มเตาอบก่อนนะคะ ใช้ความร้อนอยู่ที่ สองร้อย องศาค่ะ เราไปเข้าอบกันเลยค่ะ ใช้ความร้อน สองร้อย องศา ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้น้ำรองถาดอบด้วยนะคะ เพื่อขนมปังจะได้มีความนุ่มค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนื้อขนมปังด้านบนจะมีความเกรียมนิดๆค่ะ เดี๋ยวเราออกจากพิมพ์และพักบนตะแกรงรอให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันค่ะ เรามาลองหั่นดูนะคะ เนื้อด้านบนจะมีความกรอบๆค่ะ ส่วนด้านในก็จะนุ่มๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ รสชาติก็จะออกเค็มๆมันๆค่ะ ทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ หรือจะทากับแยมแบบนี้ก็น่าอร่อยเหมือนกันนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยนะคะ เวลาเราจะทานเราก็ออกมาอุ่น ให้ร้อนๆกรอบๆหอมๆ ทานแล้วอร่อยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ